วันนี้เอาอีกห้าตัวเนาะ ก็มีคำว่า อาเมะ rain ฝน ฮานะ flower ดอกไม้ ฮานาบิ firework ดอกไม้เพลิง หรือที่เราเรียกว่าดอกไม้นั่นเอง ดอกไม้ไฟนั่นเองนะคะ มิมิ ear หู เทะ hand มือนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาลบกันก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นพิเศษเนาะ มีฝนก่อนนะคะ ให้เราขีดก่อน อาจจะเขียนไม่สวยนะคะ rain ที่แปลว่าฝน อาเมะ rain ที่แปลว่าฝนเนาะ อาเมะ มีแปดเส้นเนาะ อาเมะที่แปลว่าฝนนะ ก็พยายามอยู่ อาเมะที่แปลว่าฝนเนาะ ฮานะ ฮานะ flower ดอกไม้นะคะ ฮานะ นี่ เราจะเขียนยังไงก็ได้ค่ะ นี่ ฮานะ ฮานะ ฝน ฮานะ flower ดอกไม้นะคะ ฮานะ ดอกไม้นะคะ ฮานะ ดอกไม้เนาะ ฮานาบิ ดอกไม้ไฟ หรือว่าดอกไม้เพลิงนั่นเอง ไฟเวิร์กนะคะ ฮานาบิ นี่ ฮานาบินะคะ นี่ ไฟเวิร์ก ดอกไม้เพลิง แต่โดยมากเราก็จะใช้ดอกไม้ไฟนะคะ ฮานาบิ ฮานาบิ นี่ ฮานาบิเนาะ ต่อไป มิมิ ที่แปลว่าหู นี่ มิมิ หู มิมิ เอีย หู เนาะ หกเส้นเนาะ มิมิ หู หู เขียนไม่สวยนะคะ มิมิ ที่แปลว่าหูนั่นเองเนาะ ต่อไป เท ที่แปลว่า hand มือนั่นเอง เท เท มือ เท มือ เท hand มือนะคะ นี่ เท hand มือ วันนี้ก็คงใช้ห้าตัวเหมือนเดิมนะคะ เท hand มือเนาะ มิมิ ear หูเนาะ ฮานาบิ fireworks ดอกไม้เพลิงนั่นเองนะคะ ฮานา ก็คือดอกไม้นะคะ flower ดอกไม้ อาเมะ ฝนเนาะ วันนี้ก็คงใช้ห้าตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ